รอ รอ เดินอ้อมเลย อ้อมก็ได้อ้อมก็ได้ เดี๋ยวจะลองใหม่ครับ ไม่ไหว ฟัน โอ้โหหักกิ่งไม้นี่ออกดิ กิ่งไม้นี่มันขวางหน้าอยู่อ่ะ ไอ้เราจะลองเบส โอ้เอาอันนั้นมามัดต้นไม้ก็ได้ มัดต้นใหญ่ไว้นะ ไปเบสมา โอ้ ใจแม่งได้จริงวะ สองทีเนี่ย ตันเพลินว่าไง อย่าให้เสียชื่อ ง่ายไป เน็ตเบา จันเพลินครับจันเพลิน บีดบีดบีด เหลืองปัดมาแล้ว โอ้โหปิ้นครับ วางมือวางมือ มันปิ้นมันปิ้นหินมันเยอะ กองเชียร์เราเยอะครับ สนุกนานกันไป <laughs> หักหัวลงมาเลย หูยกล้อหน้ามาเลย แล้วขึ้นไปมาทางนั้นทางอ้อมก็บีดน่ะขวามือน่ะ <laughs> ทางอ้อมก็มีขึ้นกันไปทำไม ไหลลงมาอีกเออไหลลงมาอีก ให้ขาเราถึง เฮ้ยล้อ19แท้ๆไม่ตะกุยเลยเหรอ แต่เนินตะกี้โชว์หล่อไปแล้วนะ มาเด็ด เน็ตไม่ยอมครับรอบสามรอบสาม อัดเลย <laughs> ที่เดิมเลย อาจารย์เนตเจอทางใหม่แล้วจะขึ้นอะไรกันตรงนั้นเนี่ยอาจารย์เนตเจอทางใหม่แล้วไปเลยไปเลย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืด หูมา นี่โนวาโนวา โนวาแดง <laughs> ปิ้นไปแผงล่าง <laughs> ดูผมเลยดูผมเลยดูผม
เอาไหมเอาไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเสียหลักแล้ว เสียหลักเสียหลัก ขาดเฉย
โหมิด ดูยืนดูกันเฉย แวะพักผ่อนสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ริมน้ำ คลายร้อนสักหน่อย เดี๋ยวรอติดตามชม สนานแน่ ช่วงนี้พักหน่อยครับพักหน่อยซ่อมรถ อีกแล้วไป let's go ไปครับไปครับ let's go ไปเล่นน้ำกันดีกว่า ไปเป็นน้ำ เดี๋ยวเรามีที่สวยๆครับไว้ให้เล่นน้ำ
ไปไหน
เล่นดอยไปเลยเล่นดอยไปเลย เดี๋ยวค่อยหักลง มา ทางเรียบแล้วแรงกันชิบหายเลยวะ รถเที่ยว โอ้ ไป let's go ช่างแก้วว่าไงวันนี้ช่างแก้ว ไหวนะ เห็นเมื่อกี้ล้มอ่ะล้มแบบไม่มีใครเห็นอ่ะเมื่อกี้
โอ้โหเขาเห็นกันหมด
<laughs> เออ
แค่ออกตัวก็ล้มแล้วพ่อจะรอดไหมเนี่ย
แค่ออกตัวก็ล้ม
เขากำลังลงกันใครไม่มีใครช่วยแล้วตอนนั้น
มัน
หัว
คอพับไปเลยกูไม่
ห้วยแม่ท้อครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นน้ำกันด้วย
จอดก็จอดไม่ได้แล้วล่ะ
สนานแน่ พักเอาแรงพักเอาแรง วันนี้ใครแรงสุดครับเนี่ย ไม่พ้นนี่วะแดดนี่วะ ยอมคันนี้วะ
ถ้าถูกหวย30 ล้านนี่ดูโลกคนละคันละคันเลย
แจกเลยนะ
ถ้าไม่อยู่ในแก๊งเราเราไม่ให้
แค่แสบเดียวเอง
ไม่
ขอมีให้ได้ก่อนเถอะไม่ให้ออกบ้านเลยนะ
กู ไม่ ไอ้อู กูกลัวถูกเวลาเรียกเบนซ์เบนซ์มึงใครอีกอ่ะ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนสรรพนาม
เฮ้ยที่คุยไว้เฮ้ยอย่างนี้เลย
พักเอาแรงพักเอาแรง เดี๋ยวลุยกันต่อ จะนอนว่าไงจะนอน
นั่งไปนอนเลยอาจารย์
3 เดือนครั้ง
เปิดแล้วมันปี
เพราะว่าซื้อโหลนึงแถมคันนึง
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน
ไอ้นั่นเขาดีอยู่เปล่าวะ
Let's go. เฮ้ย เฮ้ย มันมีจุดพักมันมีจุดพัก
ฮะ
มันมีจุดพักข้างบน มันจอดพักอยู่ ข้ามไปเลย
ฮะ
ขึ้นไปเลยดิ ขึ้น เฮ้ยมาผิดทางเปล่า ผิดทางเปล่า ไปตัน <laughs> บรรยากาศกลางป่า นี่ลงน้ำแล้ว สวยๆครับ กับแงนซุปเปอร์คัพครับเดี๋ยวเราจะลงน้ำกันแล้ว ของจริง Let's go ครับ ครับถึงแล้วบรรยากาศช่างแก้วว่าไงช่างแก้ว สวยงามครับสวยงาม
อยู่ดอยมันนานอยู่ดอยเหนื่อยแล้วน้ำดีกว่า
บรรยากาศสุดติ่งครับ เดี๋ยวเราจะนั่งปาร์ตี้ตรงนี้สักพักแล้วค่อยขึ้น <laughs> บรรยากาศโดยรอบครับบรรยากาศโดยรอบ อันนี้โดนแสงหน่อยๆครับย้อนหน่อยนะ นี่ครับบรรยากาศสวยๆ เดี๋ยวแวะลิ้มรสชิมบรรยากาศเล่นน้ำกันสักพักใหญ่ๆครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นย้อนตรงนี้ เมื่อกี้เราลงมาจากลูกโน้น ไหลลงมาปั๊บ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  โอ้โหสวยงามสวยงาม นี่ครับ นี่ของจันติครับ เวฟอันนี้ของผมครับเวฟร้อย จันโยชโดนาเป็นไง141นี่ของจันเน็ตครับ 125ครับ พิงต้นไม้อยู่ล้อลงน้ำไปครึ่งแล้ว นี่ของจันเพลินบีด ไล่ให้ดูทีละคัน นี่จันนนท์ครับโนวา จันอูโนวาแดงครับ จันเบนซ์ครับแดดครับแดดแล้วก็ช่างแก้วครับ โค้งโซนิกครับเครื่อง CB สุดโหด นะจาน เย็นฉ่ำไหม
ม่วนม่วนม่วน
เดี๋ยวเรานั่งกันชิวๆตรงนี้ก่อนครับชมบรรยากาศ สวยงาม ครับบรรยากาศครับเรามาถึงสถานที่เล่นน้ำกันแล้วตติว่าไง ไปดูพักพวกเล่นน้ำกันแล้วครับ ช่างแก้วกับจันเพลินลงน้ำไปแล้ว เฮ้ย
เอาผมเอา
นี่ครับ
เป็นไงครับจันเพลิน
เสน่ห์ของอ่างไม่ท้อ
<laughs>
หอยใหญ่มาก
หอยใหญ่มากเอ้ยเก็บเก็บเก็บ
หอยก็มี
แหม
ได้หอยขาวๆที่เราไปนอนแล้ว
จาน
เย็นสบาย จำเลย
ลึกลึกลึก
เดี๋ยวจะลงเล่นน้ำกันแล้วตรงเนี้ย นี่เป็นกระต๊อบพักผ่อน ชิวๆนู่นรถ โอ้โหบรรยากาศได้ครับ
เล่นดิเนี่ย
เสียดายพี่ป้อมไม่ได้มาเนี่ย
มีปลาหมึกด้วยอ่างไม่พอ
<laughs> เออได้ป่ะ
มีปลาหมึกด้วยอ่างไม่พออ่ะ
อ๋อมีหมึกด้วย
ปลาหมึกสวด
น่ามาม่าพี่อ่ะ นั่นเลย
จับมากจับมาก
แช่น้ำสักหน่อย
ขออนุญาตเล่นน้ำกันสัก1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนขากลับ
นี่ไง
ขอ1 ชั่วโมง บรรยากาศสุดติง
ที่ไม่ได้อาบน้ำสาม
น่า
เราขึ้นไม่ได้แล้วของไม่ขึ้นแล้ว
โคกกลางป่าจะประมาณนี้ สีจะเป็นเพี้ยนๆหน่อย
นู้นที่ว่าอาจารย์ไอ้ๆอะไรนั่นเนื้อที่เรานั่งเล่นกันอ่ะเขาขี่ไปหา
บรรยากาศดี ที่ไหน
เราก็เกรงใจเขาเลยหลังอ่างนะอ่างเก็บน้ำอ่ะไอ้ อะไรนะ
โอ้โหมีคนตีลังกาด้วยว่ะ
ทำตีไม่หมด
จับขาแก
มันอ่อนนะตรงเนี้ย
อย่างนั้นเราก็ไป ข้าง
ไปเนินที่
เฮ้ยเขาจับห้อยกันไอ้นี่
อันนั้นมันห่ำแล้วไม่ใช่หอยอะไร
จานลงสิ
เดี๋ยวลงอยู่แล้วเดี๋ยวตีท่านลงกันก่อนตี
สะโดนกลัวสะโด กลัวสะโดอ่างกัด
กลัวเธอโดปุ้นว่ะเหี้ยขาดทั้งพวงเลยอ่ะ ดีไม่มีใครมองนะแก
สะโดนนากลัวมันทุกอ่างเกลือ
ช่างแก้ว มึงเอาให้สั่งนะช่างแก้วนะแช่นะมึงสั่งแล้วกลับ เอ้ยมันตกปลาได้ไหมเบนซ์โซนเนี้ยเขาไม่ให้ตกอ่ะ
ตกได้พี่ น้ำมันลึกครับ
อ๋อ
นี่ ล่อไม้
แต่ตรงนี้แม่งเป็นหินทรายน่าจะมีปลา
ไปแล้วผมจะเล่นน้ำแล้วครับ ทุกคนชูมือหน่อยทุกคนชูมือหน่อยเย้ สนานทริปนี้
เมาอย่างเดียว
คนกินก็กินครับคนเล่นก็เล่นคนแห้งก็แห้ง <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปคู่กับรถกันขากลับ บรรยากาศสวยๆ เชื่อไหม พี่ป้อมน่าจะมาเสาร์หน้าเลยแหละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไปเล่นน้ำกัน เจอกันเรื่อยๆ เย้ มีเรือเล่นผ่านพอดีครับ ใครว่า อ่ะสวยดิลง